วิกฤตการขนส่งทางอากาศในสหรัฐ เที่ยวบินล่าช้ากว่า 5,600 เที่ยวหลังชัตดาวน์ปัญหาการขนส่งทางอากาศในสหรัฐกำลังเผชิญกับวิกฤตที่ร้ายแรงหลังจากการชัตดาวน์ของรัฐบาลที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม ทำให้เกิดการล่าช้าของเที่ยวบินมากกว่า 5,600 เที่ยว ซึ่งส่งผลกระทบต่อนักเดินทางทั่วประเทศ แต่ทำไมปัญหานี้จึงเกิดขึ้น และมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันของประชาชนอย่างไร มาพูดถึงสาเหตุหลักการขาดแคลนบุคลากรในการควบคุมการบินเป็นปัญหาหลักที่ทำให้สำนักงานบริหารการบินแห่งสหรัฐ FAA ต้องประกาศ หาสอใช้มาตรการจำกัดการขึ้นลงของเที่ยวบิน Ground Delay Program ที่สนามบินหลักๆ เช่นนิวยอร์ก เท็กซัส และดัลลัส ทำให้เที่ยวบินในพื้นที่ตะวันออกเฉียงใต้ล่าช้าตามมานอกจากนี้การขาดแคลนเจ้าหน้าที่ในศูนย์ควบคุมการบินแอตแลนตายังเพิ่มความยุ่งยากให้กับสถานการณ์ แต่ที่น่าสนใจคือปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่มาจากการปิดทำการของรัฐบาลที่เกิดจากความขัดแย้งทางงบประมาณระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับสมาชิกสภาคองเกรสจากพรรคเดโมแครตซึ่งส่งผลให้เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศและเจ้าหน้าที่ TSA ต้องทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างและที่น่ากังวลคือสถานการณ์นี้อาจมีความรุนแรงขึ้นอีกเมื่อเจ้าหน้าที่กลุ่มแรกพลาดการรับเงินเดือนเต็มจำนวนในวันอังคารที่ผ่านมา ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเที่ยวบินล่าช้ามากกว่า 8,800 เที่ยวตามข้อมูลจาก FlightAware สายการบินหลักๆเช่น Southwest American United และ Delta ก็ไม่พ้นโชคร้ายเช่น Southwest มีเที่ยวบินล่าช้าถึง 47% อย่างไรก็ตามปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากการขาดแคลนบุคลากรเท่านั้นแต่ยังมาจากการที่เจ้าหน้าที่หลายคนต้องทำงานล่วงเวลาและทำงานติดต่อกัน 6 วันต่อณสัปดาห์แม้ก่อนเกิดเหตุปิดทำการซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการทำงานและที่นี่คือจุดที่คนในทางการอาจไม่ต้องการให้คุณรู้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในปี 2019 การปิดทำการของรัฐบาลที่ยาวนานถึง 35 วันก็ส่งผลให้เกิดวิกฤตคล้ายๆกันและคำถามที่น่าสนใจคือทำไมปัญหานี้จึงยังคงเกิดขึ้นอีกครั้ง วิกฤตนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่นักเดินทางแต่ยังสร้างความไม่พอใจในหมู่ประชาชนและสร้างแรงกดดันให้ฝ่ายนิติบัญญัติต้องเร่งหาทางยุติการปิดทำการของรัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมชอนดัฟฟีได้เดินทางไปพบเจ้า หน้าที่ควบคุมการบินเพื่อหาทางแก้ไขในขณะที่สหภาพแรงงานเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินแห่งชาติ NASCA เตรียมจัดกิจกรรมสะท้อนปัญหาในหลายสนามบินแต่คำถามที่คงค้างอยู่คือทำไมปัญหานี้จึงยังคงเกิดขึ้นอย่างซ้ำซากและใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในสถานการณ์นี้คุณคิดว่าเป็นใครมาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ